แอบโหลดแล้วโหลดทีเทนเอ็นมังกรครั้งที่สองเตรียมตัว ระวัง ระวัง
มาเร็วโจมึงต้องเป็นคนฆ่ามัน
อุ้ย เดี๋ยวไม่ เดี๋ยว บล็อกมันเป็นสีนี่เหรอเพื่อน บล็อกมันเป็น สีม่วง
โจตีมัน เอาดาบตีมันดิ
หามังกรไม่เจอ ใช้ธนูแม่งเลย เดี๋ยวไม่บล็อกมันเป็นสีเขียววะ เฮ้ยไม่บล็อกเป็นสีม่วงเพื่อน
แบบมึงไม่โหลดไงเพื่อน
ยา
สวย
ใช้ลูกธนูตีแบบต้นมันไม่เห็นภาพอ่ะเพื่อน เพื่อนเนี่ยมันไม่เห็นนะ อีอย่างวะเนี่ย ทุกคนเห็นเหมือนผมใช่ไหม ไม่ภาพมันไม่โดดอ่ะ
เฮ้ยได้แล้วเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ โอ้ย โอ้ย โอ้ยไอเดี๋ยวมึงเฟี้ยงยาใส่กูเหรอ ไอเพื่อนสารชั่ว
เฮ้ยโจ
ฮะ ไอปีกมังกรมาโอ้ ยิงเฉียวเลยนะตกเฉียวไปตายไป เดี๋ยวภาพไม่โหลดอะ ภาพมันมุ่งอี่เลยเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวออกเข้าไปก่อน เรา จะบอกว่าเราทำงานป่ะเดี๋ยวภาพมาแล้ว ภาพมาแล้วแต่ว่า นั่นแหละ มันตีมังกรอีกทีได้ปะ คนดู
เราต้องก็มันก็ต้อง re เซิร์ฟอ่ะ
ไม่เอาไม่เอา
มันก็ เอาเวลาเริ่มอัดใหม่ตั้งแต่แรก
ไม่เอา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 ไม่หาโอดินดีกว่า
กูกำลังมารับเพื่อน
นี่ไงโอดินอยู่นี่ไง อุ้ยโอดินจะมอบ จำบัญชีและบัญชาแห่ง อุ้ย ดึงเงินตกแล้วเนี่ยอุ้ยบัญชีมังกรเหรอ
ใช่เพื่อน
แล้ว
เฮ้ยโจภารกิจใหม่
ขี่ยังไงอะ
ถ้ามึงไม่มีขี่หรอ
ไม่มีขึ้นแล้วต้องขึ้นตรงไหน
มึงกดค้างที่มังกรอ่ะ
ลงมึงลงไปดิ โอเคโอ้โหตัวเบลอเลย
เฮ้ยโจแป๊บนึงให้กูนั่งด้วยดิ ไอ้โจ
โอ้ย เดี๋ยวมังกรมันทรยศเว้ยอย่าไปขี่มันเพื่อน กูไม่ได้ตั้งใจที่จะทิ้งมึงนะเพื่อน โอ้ยเดี๋ยวมึงห่วงมังกรขนาดไม่รอกูเลยนะเพื่อน อ้า เดี๋ยวได้ชุดอัศวินทองคำ แห่งสปาร์ติยามาวะเพื่อน
เยี่ยมเลย
มันคืออะไรวะมันคือกางเกง มันคือกางเกงแห่งฟาริโอ เดี๋ยวเพื่อนขอเข้าไปด้วย
ขึ้นมา
ขึ้นบันได เอามังกรลงก่อน เอา ทำไม
ขึ้นมา
เหมือนมันจะนั่งได้แค่คนเดียวเพื่อน
นั่งได้สองคน
เดี๋ยวเนี่ยเอามึงลงมาเดี๋ยวกูลองนั่ง อ่ะ
นั่งก่อนนะ นั่งได้คนเดียวอ่ะโจ
เห็นไหม แล้วเราจะบินยังไงวะ
แป๊บนึงนะ
มันต้องบินได้ดิ
ไอโจแล้วในกระเป๋าไม่มีมังกรหรอ
มังกรคืออะไรอะ
มันจะเป็นตัวสี ฟ้าฟ้า
มันไม่
ที่มันเป็นรูปมังกรเลยอะ
ใช่ชุดเกราะเหรอ ไม่มึงรับมันไปไง มึงรับมันไปกูก็เลยไม่มี กูได้เป็นกางเกงมาอย่างเดียวเพื่อน ไปกันเถอะเรา ฟาโรอ๋อฟาโรมันวาร์ปได้เหรอ กำลังไปเพื่อน ว้า ว้า อ้า
มันให้เราคุยที่นี่เว้ยที่โอดิน
ว้า ว้า เพื่อนครับกำลังไป ว้า พี่ต้องกินแอปเปิ้ลเหรอวันนี้ไม่กิน พี่ไม่กิน พี่จะ เดี๋ยวมาแล้ว อยู่ไหน เดี๋ยวเพื่อนอยู่ไหน
ว่าเนี่ยโจชื่อว่า
เราเดี๋ยว เราไปเพื่อน
มาเลยเพื่อนมาคุยกับโอดี
โอ้โหเราก็ต้องกลับมาคุยกันตอนนี้อีกแล้ว อ๋อเดินตามเข็มทิศไง
เออมึงมีเข็มทิศไหมเหรอ
เนี่ย
คุยเลยเพื่อน
yes โอ้ ขึ้นมาอะไรไม่รู้ ขึ้นมาอะไรวะเพื่อน อุ้ยมันให้เข็มทิศอีกอันแล้ว ก็ไปดินแดนแห่ง สุวรรณา ใช่ เราต้องไปดินแดนแห่งสุวรรณาเพื่อน แต่ก่อนอื่นเราต้องนอนก่อน
Go to Arena Island and of the Arena Code
นอนก่อนเพื่อน
ไอโจกูไม่มีเข็มทิศ
นอนก่อนนอนก่อน ไม่รู้จะอะไรเงี้ยเพราะว่าเราเพื่อ เอาเข็มทิศอยู่ในกล่องนะฮะ เพื่อแบบว่าเอามังกรไปพ่นไฟใส่ได้ไง งั้นเดินเดินมาแล้วกัน แต่มังกรมา
ทำไมมันไม่แจกมังกรสองตัวหรือไม่ก็ให้นั่งได้สองคนหรอ
ไม่รู้ว่า มันอาจจะสร้างมาให้เพื่อเล่นคนเดียวก็ได้ แล้วเพื่อน แหมแล้วประเด็นคือ
เดี๋ยวกูไปก่อนเลยใช่ไหม
อ่า
ไปเดี๋ยวกูตามไป
เอ้าเดินทางผิด
เจอกันโอเดียน
เดินทางผิดเอาไว้แล้ว แล้วประเด็นคือมันวางของไม่ได้ไง มันวางบล็อกไม่ได้ แล้วพอเจอทางตัน จะวางบล็อกเพื่อขึ้นไปด้านบนก็ไม่ได้ นี่คือข้อเสียของเกมนี้ ไอ้ของด่านนี้ของแบบนี้ เพราะฉะนั้น ใครจะซื้อก็คิดดีๆ เพราะแบบมันหลอยถ้วยมาก มังกรก็นั่งได้คนเดียว ประเด็น ใหญ่เลย เดี๋ยวกูอยากขี่มังกรนะเพื่อน <laughs> แหมเอ้ยเดินคนลำบากเลยเพื่อน แต่มันคือ สีสันแห่งการให้คนดูเห็น ว่าเรา ต้องยากลำบากขนาดไหน ในการเดินทาง ไปถ้ำสวรรณา โอ้ห้องบัลลังก์ โอ้ ได้ธนูที่มีแล้ว แล้วก็ลูกดอก แล้วก็ตังโอเค ไม่ได้แย่แต่ก็ไม่ได้อยากได้อะไรขนาดนั้น ว้าวจุดเว็บ ปลอม ไม่ต้องห่วงเพื่อน ข้ากำลังมุ่งหน้า ตรงไปแบบไม่เก๋ขวาง โอ้ย ไม่เก๋ กำลังมุ่งหน้าไป ต้องเข้าใจนะว่าข้าไม่มีมังกรนะเพื่อนโอ้ยชั่ว โอ้ยมันคือปราสาทอะไรเนี่ย มีแท่งไฟจุด หลอมรวม แห่งสเวเด้ ไปเรื่อยอะ เส้นทางมันช่างยาวไกลอย่างนัก
เอาไอ้เหี้ยกูตาย
เป็นไรตายอ่ะ
โอ้ไกลเลยอันนี้
ไม่ให้เราออกนอกเมืองว่ะเพื่อน
ใช่ใช่
มันมีท่าน้ำอยู่เหมือนข้างๆด้วย มันมีเมือง ทาง
แล้วกูจะพายเรือไป
แล้วไม่ขี่มังกรไปอ่ะ เพื่อมังกร ไปนี่ได้ เดี๋ยว เราสามารถคัดชุดมังกรด้วยโอ้โหเดมอน ได้เนื้อโคตรเยอะเลย เราคือฮีโร่ที่จะมาช่วยหมู่บ้าน เราไม่ใช่โจรภูเขาที่มาปล้นสะดม เพราะฉะนั้น ขอของเลยแล้วกัน เดี๋ยวตอนนี้อยู่ไหนตอนนี้กูเดินมาท่าเรือแล้ว
กูอยู่ที่โอดิน
โอดินที่ใหม่แล้วอะ
ไม่เก่าอ่ะ
เอาไปทำอะไรอะ
กูตาย
ทำไมถึงตายล่ะ อุ้ยมันจับเด็กขังคุกเพื่อน มันชั่ว มันชั่วช้าเพื่อน เธอไปเจอคนชั่วขึ้นมาเพื่อน ทำไงดีวะ ฆ่าไม่ได้ เจอเด็กน้อย อุ้ย ตรงนี้มันตัดหัวประหารคนเลยนี่วะ เพื่อนเจอคนโดนประหารประถูประหาร อุ้ย เดี๋ยว เจอสักใจเพื่อน ว้า ยิงคำเดียวเพื่อน นี่เหรอมา ข้าคือชาวที่เป็นราชาโจรสลัด ข้าชื่อ อุจิวะนารุโตะ อุจิวะนารุโตะ เอา มา นี่คือศักดิ์สิทธิ์ เขาชั่ว โอ้ยเหี้ย ไงล่ะ อันนี้ เขาชั่ว เพื่อนไม่ต้องห่วง
เออกูมาแล้ว
เสียเดี๋ยวเราเสีย อะไรเนี่ย เดี๋ยวข้ามมาดิ โอ้ยโอ้ยได้สามเหรียญ โอ้ยเดี๋ยว
ไงเพื่อน
ไหนมาแล้วมึง เพื่อนไหนมาแล้ว
กูกำลังขึ้นเขาอยู่
ขึ้นเขาตรงไหน ถ้าขึ้นเขาเหมือน
นั่นดิ
ถ้าขึ้นเขาเหมือนขัดไปก็ไม่ต้องพูดนะเพื่อน
เออ
โอเค อยู่ตรงพ่อค้าท่าเรือ พ่อค้าท่าเรือมีอะไรขายบ้าง ไม่มีอะไรเลย
นี่มันขึ้นยังไงวะ
ขึ้นอะไรอ่ะ
ขึ้นบนเขา
ภูเขาหนามยังอยู่ที่เดิมหรืออยู่ที่ใหม่ มีโล่อันเดียวเพื่อน เฮ้ยแต่มันมีลูกธนูอยู่ตรงนี้ด้วย แสดงว่าที่นี่มีโจรเพื่อน ฆ่าโจรก่อน ขอ
ที่นี่มันเป็นอารีนานะเพื่อน
โอ้ยมีที่คราฟของด้วยทำให้ดาบ เด็ดเลยซ่อนอาย โอ้ย เพื่อน เราต้องไปช่วยชาวบ้านก่อนสิ นายกล้าทิ้งชาวบ้านแล้วหมื่น ที่ชาวบ้านเดือดร้อนล่ะ นายไม่ต่างอะไรจากไอ้ปลาและประโยชน์จริงๆ เราต้องช่วยชาวบ้านเราจะทำตัวเป็นเหมือนไอ้ปลา ไร้ประโยชน์ ไม่มีอะไรเลยวะ ตัวเปิดตรงนี้ไอเดียวเข้ามาแล้ว มาเพื่อนปะ
ยังกูยังไม่ได้ฟาร์มอะไรเลย
ไอ้ขี้โม้
เรื่องมึง
ดีกว่า โอ้ย เราเฮ้ยแล้วทำไมเราไม่เดินตามทางอะ
เดินตามทางมันเป็นของคนเท่ๆเขา กูไม่เท่
เราต้องเดินตามทางชมนกชมน้ำ อยู่ว่าเฮงซาร่า มีนาข้าวแล้ว โอ้ย เดี๋ยวอยู่ไหนอะ
เรื่องฝรั่ง
ข้างบนนี้ฟาร์มมายัง
กูยังไม่ได้ขึ้นมาเลยเฮ้ย อันนี้มัน
แล้วไม่จุดไฟอะ
เสียได้ไหม
จุดไฟ อ๋อต้องใช้ต่างจุดเหรอ ไปพร้อมบวกกับเพื่อน
ยัง
ไป ไป พร้อมบวกอุ้ยโคตรสวย อุ้ยมาแบบพอดีพระอาทิตย์ตกเลย โคตรเฟี้ยวอ่ะ
อ๋อนี่สินะที่เราต้องมาคุยด้วย
อะไร
เฮ้ยโยทราบ
เฮ้ยมีมังกรด้วยวะเพื่อน
ก็มังกรเราไงเพื่อน
เอาเหรออ๋อมึงขี่มังกรมาเหรอ
เฮ้ยโจธนูพร้อม
อ๋อ
แม่ แม่
อ๋อ สุขมันซะเพื่อน นี่คืออะไร
เพื่อน
ฮะ
กูฆ่าไป4 ตัวแล้วนะกูฆ่าไป4 ตัวแล้ว
ฆ่าไป5 ตัวเพื่อน มันนักหนามากเลย ถึงมันจะนักหนาแต่ไม่ต้องห่วง โอ้มีเวลถึง5 เวลเลย มาเพื่อนเชิญ2
ทั้งแม่งมังกรไอ้เหี้ย มันพึ่งหรอก
เพื่อน จะไปเชิญ2เชิญ2มันเริ่มตีเราแล้ว สู้มันเพื่อนกำลังสู้อยู่ อย่าได้ถอย ฆ่าฟันมัน
มึงยืนทำเหี้ยอะไร ไอ้เหี้ยตัวเองมีโล่นะไอ้เวร
ต้องแบ่งเรื่องให้มึงด้วยไง เป็นที่สามแล้วเพื่อน ไอ้เพื่อนเราจะต้องสู้กับมันให้ได้ ตอนนี้นะเราจะสู้อุ้ยอุ้ย
อย่ามาทำเพื่อนกูดิ
เออ
เฮ้ย
สู้มัน เราจะไม่ถอย โอ้ย สู้มัน สู้มัน เพื่อนเหล็กตัวนึงกูจัดการมันไปเยอะแล้วฝากที่เหลือด้วย ไป
กูเหลืออยู่สองหัวใจไอ้สัตว์บอกจัดการไปเยอะแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ยตอนนี้20ตัวเพื่อน ถ้ากูโชว์โหดใช่ไหม มันจะต้องแข็งแกร่งแต่ว่าไม่อยากโชว์ไง กูจะเป็นคนยิงธนูให้เพื่อน มาแล้วเพื่อน มันยิงธนูให้แล้ว เพื่อนสู้มันเนี่ย เพื่อนสู้มัน เพื่อนกูสู้อยู่เพื่อน เพื่อน
สู้มากเลยเพื่อนที่แกมึงอยู่ไหนกูยังไม่เจอมึงเลย
สู้มัน ไม่กูสู้อยู่อีกกลุ่มนึง
อยากมาไปสู้บ้างไอ้เหี้ย
เพื่อน อย่ายอมแพ้มัน
เออ
ถ้ามึงตายเหรอ เดี๋ยวไม่มึงตายภารกิจล้มเหลวดิ
มา ไม่เพื่อนเอาไป
โอ้เดี๋ยวตายได้ไง ศัตรูมีแค่นี้ตาย
อ๋อมา
ไม่ไหว
ก็มึงไม่ช่วยกูเลยไอ้เนี่ย
กูสู้อยู่
กูก็บอกอยู่ว่ากูเหลือหัวใจเดียว
มึงอ่อนแอเงี้ยไม่เดี๋ยวดูนี่ ไม่มึงดู อุจิฮะโจ ตายผู้จะเป็นราชาโจรสลัด
ถ้ามึงไม่ใช้โล่มึงเอามาให้กูก็ได้นะเพื่อน
ไม่ได้ มึงเคยดูผู้กล้าแห่งโลกปะ
เลยดิ
อะไรวะ ไอ้โลกพังงาด
งานภูมิอ่ะ
ไอ้โลกพังงาดนี่มันชื่อว่าอะไรนะ
งานภูมิ
เออนั่นแหละ เป็นผู้กล้าที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดา อ๋อตอนนี้เราจะไม่ทิ้งให้เพื่อนอยู่ ต้อง ต้องเจ็บใจอยู่คนเดียว คนเดียว กล้าลบขนาดมาแล้ว อย่าได้ตาย อย่าได้ตายเชียว จะได้บาดแผล แผลเข้าไม่แพ้ไว้มา ไงอุ้ยไอเดียวมึงตีกูอีกเดียว
โดยจะตีกูแล้วกูตายได้นะ
ทำไมไม่กินยาเพิ่มเลือดเพิ่ม
ไม่มียาเพื่อน
แอปเปิลนะ
เพื่อนไม่มี
ไม่มีก็ถอยไป รอให้เลือดเต็มแล้วค่อยเข้ามาบวกเดี๋ยวสู้เอง จังหวะนี้แหละ อ๋อ ข้าคือสตาร์ค จะรู้จักสตาร์คว่ะสตาร์ครอดอ่ะเข้าใจไหม ถึงข้าจะดูไม่จบ แต่ว่า ข้าคือผู้ฆ่าอะไรนะ อะไรวะบล็อกอะไรวะมัน ชื่อบล็อกเหรอ บล็อกอะไรสักอย่าง ข้าคือสตาร์ค บุตรแห่งมังกร สตาร์คไม่ใช่บุตรมังกรแต่ว่า จอห์นสโน บุตรแห่งมังกร ลูกเลี้ยงสตาร์ค ตายไปแล้วเพื่อนเป็นไง เราได้ ร่วมมือ
ไอ้มังกรมึงจะอยู่เฉยๆดิมึงมาช่วยเลยดิ
ขี่มาพ่นไฟเพื่อน
มันเข้ามันออกไปไม่ได้เว้ย
มา ว้าว มาดิ มาดิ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  แค่ ศัตรู20 ตัว ทำอะไรพี่ได้ ความจริง ความจริง สตาร์ค แห่งวินเทอร์เฟล มา สตาร์คแห่งวินเทอร์เฟลไว้ เดี๋ยวไม่ต้องห่วง สตาร์คแห่งวินเทอร์เฟล ถอยไป ไอ้สตาร์คแห่ง ไอ้สตาร์คแห่งวินเทอร์เฟลตัวเอง เหี้ยต้องกินเนี่ย มา อันนี้ไอ้เหี้ย อ๋อ ฮะ ไงเพื่อน
เลือดกูไม่มีเลือดแล้ว
ยังสู้ ยังสู้ไหวไหมกินยาดิไอ้กินเนื้อดิ
มีแอปเปิลให้กูไหม
มี
เราเอาแอปเปิลหน่อยด้วย
แต่มันไม่มีกล่องให้เลย
มันก็ โยนให้กูก็ได้
โยนยังไงอะ มันไม่ทันแล้วเพื่อน
ลากออกไหม
มันไม่ทันแล้วเอื้อ
เลือดจะตายนะ
ไม่ตาย มีแอปเปิลตั้ง10 ลูกจะตายได้ไง หนึ่งสองสาม ประมาณ4 ที 5 ทีตาย เราต้องโจมตีไปเตรียมตัวเพื่อน เพื่อนเลือดกูยังเหลือเยอะอยู่ เพราะฉะนั้น เพื่อน ฆ่าได้อีกตัวแล้วเพื่อน ฆ่าได้อีกตัวแล้ว ไม่ไหวก็ไปใช้ธนูยิงสนับสนุนซะ ฆ่า3 ตัว 4 ตัวแล้วเพื่อน ฆ่าไป4 ตัวแล้ว ฆ่าอีกแล้ว ฆ่าได้นี่เลยนะ โอเค โอ้ย ฮ่า กำลังไปโน่นกำลังไปเติม เดี๋ยวครั้ง
ไอ้เหี้ยไอ้โจ
มึงตายแล้วเดี๋ยว
มึงตีกูอ่ะ
ไม่ใช่
ไอ้เหี้ยชื่อเหี้ยอยู่มึงตีกู
เอาแบ่งแอปเปิลให้ฮะ
ตีกูทำไมอ่ะ
แล้วเดี๋ยวแบ่งแอปเปิลให้5 ลูก ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว เดี๋ยวมันที่ไหน แอปเปิลไป แอปเปิลอยู่ข้างหลัง เก็บแอปเปิลยัง ปวดแขนนะเพื่อนเราต้องเพิ่มหน่อยเดี๋ยวให้ดาบ
กูอยากรู้ว่านี่คืออะไรอ่ะ
ฮะ
โอ้
บัฟ
มันคือ โอ้ยโจมันคือปั๊บเว้ย
ใช่ไง
วัดตีเลย
ใช่มันคือบัฟ แต่เป็นบัฟขวานมันไม่ใช่บัฟดาบอะดิประเด็น เนื่องจากเดียวตาย
มันเยอะมากอะ
เราเลยต้อง เล่นใหม่ เฮ้ย มา มา แครอทเล็งเล็งอ๋อตีเร็ว บัฟเร็วเว้ย บัฟรัว แต่ไม่ได้เพิ่มตอนนี้ โอ้ย ไปรับไปรับไป
เฮ้ยกูได้เหรียญมา โคตรเยอะอะโจ
เหมือนเรามาปั๊มเหรียญเนี่ย มึงได้เหรียญมาเท่าไหร่
เหรียญกูมีอยู่67เหรียญ
กูมี64อ๋อ เขาจะสู้ด้วยวิโตเฟล วิโตเฟล วิโตเฟล หุยมันตายเร็วขึ้นเพื่อน ปั๊บนี้มันทำให้เรามันตายขึ้นมันตายเยอะขึ้นด้วย ใช่ไหม แป๊บเดียวจะเวลสี่แล้วเพื่อน ไอตัวที่โลนี่ตายโคตรยากอะ แล้วทำไมเราไม่แยกกันฆ่าทำไมต้องมาแย่งด้วย นะ
กูอยากแก้